สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่27มกราคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านไหนนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไร ก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือ M16 บ้านแรมบ้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีพิกัด101 ปอนด์นะครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเนรมิตทุ่ง2มวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเปลวสีเงินยอนดามันนะครับพิกัด115 ปอนด์และคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับฝ่ายแดงก็คือวูคองพักยก24นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรภูผาเอกปูยีนะครับพิกัด130 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกเพชรลูกนเรศวรนะครับพิกัด105 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3ครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่27มกราคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือ M16 บ้านแรมบ้านะครับหรือว่าสจแมนชลบุรีนะครับหรือว่า ชนุดกฤษกรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับหรือว่าเกียรติอธิวัฒน์นะครับพิกัด101 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ M16 นี่เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับวัย15 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่บ้านแดมบ้านะครับที่พัทยานะครับมีสมเด็จ M16 นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับบูเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกปั้มฟัดรัดตีแข็งแกร่งบูดุดันหัวจิตหัวใจกระร้อยกระแลกาส่วนนะครับเป็น มวยสไตล์คล้ายๆสมเด็จ M16 นะครับเป็นมวยบูเปิดเกมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็มีแพ้คะแนนขุนเดชสวังเสือนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนขุนเดชสวังเสือที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองอีกครั้งนะครับล่าสุดแจ้งเกิดนะครับชนะนอกยกที่4นะครับยอดบัวงามมธันวาสินนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มล่าสุดแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนาคานี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงวัย16 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่สายวารีที่จังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ขึ้นมาทำหนักต่อที่ซุปเปอร์บอล แคมป์ซุปเปอร์บอล Training Camp นะครับที่โยธินพัฒนา3นะครับมีทางด้านซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับคอยดูแลแล้วก็ควบคุมเรื่องการลดน้ำหนักนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนาคานี่เป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็มีแพ้น็อกแพ้คะแนนตีเล็กมอรวมใจเพื่อนนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็ชนะแสนชัย สิทธิ์ลมใต้นะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดชนะคะแนนเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี่แพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับเรียกกันเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึง ประสบการณ์ในการชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดง M16 นี่ชกมาประมาณ50ไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนาคาชกประมาณ30ไฟนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสถิติการชกมวยจะชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ดูจะเยอะกว่าอีกประมาณ1กิโลกรัมด้วยซ้ำไปนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็ดู หนักกว่าด้วยนะครับสรีระส่วนสูงก็ดูได้ลอยกว่านิดๆด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสูงประมาณ165ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ160 161เซนติเมตรนะครับดูว่าส่วนสูงความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงก็ยังดูลอยกว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นบทเบียดไปแล้วนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ M16 บ้านแหลมบ้านนะครับสถิติการชกมวยดูชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆก็ดูได้เปรียบนะครับสรีระส่วนสูงก็ลอยกว่านิดๆด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ M16 บ้านแหลมบ้าครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมนะครับหรือว่าทุ่งสงทักษิณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันนะครับหรือว่าโดนัทยออันดามันนะครับหรือว่าฤทธิ์เสรีไทยนะครับน้ำดื่มมี77พิกัดก็คือ115ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเนรมิตนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยนะครับ มีทางด้านสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องบูเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดล็อกอัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับบูดุดัน3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเนรมิตก็มีแพ้คะแนนลูฟี่ตองพัทลุงนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับแพ้นอกยกที่1เพชรเมืองไทย TBM ยิมที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดนะครับชนะแจ้งเกิดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับพยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง3ฟอร์มล่าสุดนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันก็เป็นนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับวัย16 ปีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีทางด้านพญาต่อเมืองกระนวนนะครับเป็นสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินก็มีชนะคะแนนเก่งรบป.1เดียวที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่2นะครับริฟดิน PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนแดนพิชิตดร.แก้วนนทบุรีที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับถ้าเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับฉะนั้นเปรียบเทียบไปแล้วบทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันนะครับฟอร์มดูดีกว่าครับ3ฟอร์มหลังสุดดูดีกว่าครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ทางด้านฝั่งเจ้าของแชมป์ก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงแชมป์ก็คือวูคองพักยก24นะครับหรือว่าสิทธิ์เจริญวิทย์หรือว่าธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับหรือว่าภูเก็ตไฟท์คลับนะครับพิกัด130 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับบูคองเจ้าของแชมป์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดปทุมธานีวัย 18 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับมีคุณลุงนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีคุณพ่อนะครับเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะครับ ซึ่งเป็นน้องของเจริญทรัพย์นะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านบูคองนะครับ ทางด้านบูคองเจ้าของแชมป์นี่ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับดักสัตว์แข้งต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับพร้อมสดเลยนะครับเรียกได้ว่าปี 66 นะครับทั้งปีที่ผ่านมานะครับชกไว้ 10 ไฟสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับและก็เสมอ 2 ไฟที่เหลืออีก 7 ไฟชนะรวดเลยนะครับเรียกได้ว่าปี 66 ของทางด้านฝ่ายแดงบูคองเจ้าของแชมป์ชกไว้สถิติค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับโดยที่ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับก็มีแพ้น็อกยกที่3นะครับแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็มีแสนรักคนเดียวนะครับที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับทางด้านเจ้าวูคองมาได้ตลอดปี 66 ที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปเสมอกับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับล่าสุดนะครับก็เสมออีกครั้งนะครับโดยเสมอกับทางด้านนาวาเอกส.สมหมายนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ถือว่าเสมอ2ไฟแล้วก็แพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย 18 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับโยธินพัฒนา3นะครับก็มีทางด้านซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยเอกปูยีนนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับทางด้าน เพชรภูผานะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะขวาต่อยขวานะครับไล่แขนขวางหน้า ต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับอาวุธเร็วหลากหลายหลักเหลี่ยมดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับก็มีชนะน็อกยกที่3เพชรสุวรรณยูฟาบูมเด็กเซียนนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์พิญโยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับโดยเฉพาะไฟสุดท้ายนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้ชนะทางด้านขาวผ่องหักปากกาเซียนนะครับเข้าตาเซียนเลยนะครับวันนั้นชนะไปแบบขาดลอยท้ายๆนะครับคะแนนนี่47-49 ทั้ง3เสียงเลยนะครับเรียกได้ว่าทางด้านขาวผ่องนี่แพ้ไปแบบขาดลอยเลยนะครับก็ดูว่าไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรภูผาโชว์ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเซียนเลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับเสมอ2แล้วก็แพ้1ไฟนะครับ3ฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนี้ชกไว้เข้าตาเซียนค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูว่าโชว์ฟอร์มไม่สวยไฟสุดท้ายนะครับบทเบียดไปแล้วนะครับคู่นี้ก็น่าจะออกมาในรูปแบบคู่คี่สูสีนะครับแต่ชอบไปที่ความร้อนแรงความฟอร์มสดความห้าวของผู้ท้าชิงที่เพชรภูผาเอกปูยีนะครับผมดูว่าช่วงหลังๆฟอร์มสดร่างกายดีนะครับบทเบียด ไปปลายผมดูว่ายืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับที่สำคัญไฟสุดท้ายโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะวูคองพักยก 24 นะครับไปได้แบบสนุกคู่คี่สูสีแน่นอนนะครับแล้วก็คว้าเข็มขัด รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับ คู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรภูผาเอกปู่ยีนครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์นะครับหรือว่าสิทธิ์กำนันลือหรือว่าพุทธประชาชื่นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรลูกนเรศวรนะครับหรือว่าเพชรป่าคาหลานเจ้าพ่อขุนศึกนะครับหรือว่าเทพพริศโชติบางแสนหรือว่าแส เทพพริศปอสันตินะครับ คู่นี้จะชกกันในพิกัด105 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดวัย 14 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ปทุมธานีนะครับมีเสยชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์เป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมนะครับสัดแข้งขวาคอแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคม3ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะคะแนนเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนพลแสนเอกเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวัย 17 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกนเรศวรนะครับที่หนองบัวลำพูนะครับมีทางด้านสมิงดำนะครับชออะจรบุญนะครับคอยดูแลนะครับก็สมิงดำไมอามี่คอนโดบางปูนะครับหรือว่าชออาจารบุญนะครับ ทำการ เป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็คอยดูแลอยู่ที่ค่ายลูกนเรศวรนะครับหยกเพชรนี่เป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมนะครับล็อกรัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าฟันศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับเคยชกที่เวทีเมืองกรุงไว้เมื่อประมาณปี 65 นะครับเคยปะทะกับทันเทพสจิตพัฒนานะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับก็ถือว่ากระดูกมวยชื่อมวยไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนะครับก็ไป เคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรแถบบ้านเกิดอยู่บ้างนะครับแต่ที่เวทีเมืองกรุงก็น่าจะเหลือไปประมาณ1ปีเศษๆเลยนะครับ โดยที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนแสนไกลน้อยนะครับศูนย์เยาวชนคลองเตยที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนศรีธนญชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับ26พฤศจิกายนปี 65 นะครับปลายปี 65 นะครับแล้วก็เรือหายจากเวทีเมืองกรุงไป1ปีกับอีก1เดือนเลยนะครับแต่ข่าวว่า ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ว่า รายการมวยอาจจะ อัปเดตไม่ครบนะครับมีบางรายการที่นำมาเสนอได้ก็มีเคยมีชนะคะแนนทางด้านลมอีสานพยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดหนองบัวลำพูมานะครับ 11 พฤศจิกายนปี 66 ปลายปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวขยับขยายร่างกายที่เวทีภูธรอยู่ 2-3 ไฟนะครับแต่ถ้าที่เวทีเมืองกรุงไฟสุดท้ายก็ 26 พฤศจิกายนปี 65 นู่นเลยนะครับเท่ากับว่า นัดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกลับมาเยือนเวทีเมืองกรุงอีกครั้งครับเรือเวทีเมืองกรุงไปประมาณ1ปีกับอีก1เดือนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้มีการขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ผมดูว่าร่างกายน่าจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์นะครับชื่อมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เป็นรองแน่นอนนะครับเคยใช้สีเสื้อโชติบางแสนมาแล้วนะครับเทพฤทธิ์โชติบางแสนครับก็ถือว่าเคยใช้สีเสื้อมาแล้วก็ดูมวยไม่ธรรมดาไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับแต่ว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังหายจากเวทีเมืองกรุงไป1ปีเศษๆครับ ที่สำคัญนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก็ไปฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกนเรศวรนะครับที่หนองบัวลำพูนะครับผมดูว่ามาตรฐานคู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงเขาซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ปทุมธานีนะครับมาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์นะครับกระดูกมวยนี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินด้วยซ้ำไปนะครับกระดูกมวยนะครับแต่ว่าร่างกายผมดูทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงหลังก็ชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงต่อเนื่องเลยนะครับที่สำคัญก็ ฟิตซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์นะครับมาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านยกเพชรลูกนเรศวรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับ คู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ M16 บ้านแรมบ้านะครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันนะครับและคู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชอบไปที่ผู้ท้าชิงฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรภูผาเอกปูยีนะครับฝ่ายล่าสุดโชว์ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเซียนเลยนะครับและคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์นะครับฟิตซ้อมค่ายใหญ่มาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ